เอาครับพี่น้องครับเมื่อนี้ผมสิพามาเมืองนะครับเครื่องตัดหญ้าไร้มลพิษนะครับพี่น้องครับจากหน่วย
โนนดินแดงครับ
โน่นดินแดงครับพี่น้องครับจากนักศึกษาเกษตรครับผมเพิ่นมีนวัตกรรมหรือสิ่งประดิษฐ์คนรุ่นใหม่
ครับ ครับ
นะครับเดี๋ยวน้องแนะนำตัวกันเลยครับน้องชื่อหยังครับ
สวัสดีครับผมนายสิทธิพงษ์
สวัสดีครับ
เอี่ยมสะอาดครับ มาจาก วิทยาลัยการอาชีพโนนแดงครับหรือแถวนี้เขาเรียกหน่วยโนนแดงเหรอครับ
ครับผม ครับผมโนนดินแดงเนาะครับเนาะ
ครับผม
เอาน้องสิ่งประดิษฐ์มื้อนี้เขาออกมาแข่งขันเป็นอีหยังครับผม
สิ่ง สิ่งประดิษฐ์มื้อนี้มีเป็นไอ้เครื่องตัดหญ้าไร้มลพิษครับ
ครับผม
เป็นพลังงานสะอาดที่ใช้แสงอาทิตย์นี่แหละครับเรา
ใส่โซลาร์เซลล์
ครับใช้โซลาร์เซลล์
ในการขับเคลื่อน
ครับใช้
ครับผม อืม
ไอ้การขับเคลื่อนเราใช้มือยั่ว
เดี๋ยวน้องแน่น้องแน่น้องแนะนำแน่ว่าสิ่งประดิษฐ์เขานี่มันเป็นยังไงว่าจังไง
ก็สิ่งประดิษฐ์เราก็แบบว่าเราตัดหญ้าแบบเก่า
เออ ครับ
มันใช้เวลานานแล้วก็เวลาเก็บเกี่ยว
อืม
เราเอาเครื่องตัดหญ้าตัดไปแล้วเราก็ต้องหาคาดหาหยังมากวาดเอา
ครับ
อันนี้เราเกี่ยวเสร็จปุ๊บเก็บให้เลย
โอ้
ครับ
มันใส่งานจังได
ก็อันนี้เราก็ใช้บ่ยาก
ครับผม
ก็แค่เปิดสวิตช์ตรงนี้ปุ๊บ
ครับผมสวิตช์ตรงนี้เป็นเอียงครับเดี๋ยวน้องแนะนำเนี่ย
เป็น เป็นสวิตช์เปิดปิดครับ
ตัวนี้เป็นสวิตช์เปิดปิด
ครับ
ที่ใส่ตัวนี้แม่นบ่เปิดตัวนี้แม่นบ่
บ่ครับ เป็นสวิตช์เปิดปิดที่แบบมาจากแบตเตอรี่ก็คือ
อ๋อครับ
พลังงานโซลาร์เซลล์ที่ แสงอาทิตย์มันเฮ็ดมาแหม
ครับ
โซลาร์เซลล์ทำไฟฟ้ามา เอามาเก็บในแบตเตอรี่
อืมครับ
ครับ ทีนี้เราพอเปิดตัวนี้ปุ๊บ
อันนี้เขาก็เปิดใช้งาน
ครับ ไฟจากแบตเตอรี่ก็วิ่งเข้ามอเตอร์
ครับผมเอาของมอเตอร์แล้วตอนไหนต่อครับผม
เข้ามอเตอร์ปุ๊บมันก็จิขับ ชุด ชุดหัวตัดครับให้
อืม ขับเคลื่อนตัวนี้เนาะ
ครับให้มันตัดหญ้าปุ๊บแล้วก็
ครับผม อืม
โยนหญ้าเข้าไปไว้ในหั้น
โอ้ครับผม
ครับ อ่า ผมจะทดลอง
อ่าทดลองให้เบิ่งนะครับทดลองให้เบิ่งนะ
ก็ แต่ว่าหญ้ามันสั้นไงมันตัดบ่ถึง
บ่เป็นหยังครับเดี๋ยวไอ้น้องทดลองให้เบิ่งเลยครับมันใส่จังไดครับแปลว่าตัวนี้ใส่งานได้จริงนะครับผม
ก็เปิดสวิตช์ เปิดสวิตช์ปุ๊บมันจะหมุนเลย
อ่าครับผม ครับตัวนี้เป็นเครื่องตัดหญ้านะครับให้งัว นะครับผมอันนี้ใส่แบบรถเข็นเลย
ครับ
โอ้หนักบ่ครับหนักบ่
ก็ประมาณเก้าสิบกิโลครับ
สองเก้าสิบกิโลนั่นบ่ครับแต่ว่าบรรจุได้จักโลครับ
ครับ ก็บรรจุได้เต็มคันรถเลยครับ
เต็มคันรถเลยเนาะครับเนาะโอ้มันนี่เครื่องเครื่องนี่เฮาคิดค้นมาจังได
ครับ ก็ คิดค้นจาก
ครับ
นี่แหละครับ ชาวบ้านเราก็
อืม จากบ้านเฮา
จะว่าจั่งใดล่ะ
อืม
มันตัดหญ้าแบบเก่ามันใช้เวลานานนะก็เลยคิดค้นตัวนี้ขึ้นมา
อืม อืม
ให้มันง่ายขึ้นเร็วขึ้น
จากที่เฮาสิตัดทิ่มแล้วก็ไปแบกเอา
ครับ
อันนี้คือตัดเทื่อเดียวแล้วเลย
ครับตัดตัดปุ๊บเก็บเลย
มันบ่ครับตัดแล้วก็ เก็บแล้ว
เอาไปให้เอาไปให้งัวกินได้เลย
แล้วเลย แล้วก็ไปงัวเลย
ครับ ประมาณนั้นครับ
อืม ต้นทุนอยู่ที่เท่าไหร่ครับผม
ต้นทุนก็ มันหมดเยอะกับตัวหัวตัดที่ว่าซื้อลิขสิทธิ์เข้ามา
อืม
เบิดไปสองหมื่น
โอ้แปลว่าตัวนี้เขาซื้อลิขสิทธิ์เข้ามา
ครับ มันก็หมดไปประมาณสามหมื่นแปดครับ
อืมเครื่องนี้ถ้าพี่น้องเขาสิเฮ็ดมันอยู่ที่จักบาทครับ
ก็สามหมื่น สามหมื่นอยู่ครับ เพราะว่า ซื้อลิขสิทธิ์เข้ามาแหม
ครับ
ผมก็บ่มั่นใจเหมือนกัน
โอ้สามหมื่นนี่ตัวนี้เขาได้ลองเลียนแบบของผู้อื่นมาบ่
ก็บ่เดะครับ ก็คิดอยู่วิไลเลย
อืมคิดอยู่ไว้ได้
คิด คิดออกแบบแล้วก็
อืม
วางแปลนตัดโครงเฮ็ดเอาเองเลย
ตัวใดที่เราออกแบบแล้วเราคิดค้นมาเอง
ก็พวกโครงนี่ พวกโครงตัวนี้ทั้งหมดเลย
ครับผม คือโครงนี่โครงนี่น้องเป็นคนคิดเอง
ครับ ครับ
ออกแบบเองแต่ว่าเขาซื้อแค่ลิขสิทธิ์หัวตัวนี้
ครับ ครับ ซื้อแค่ตัวสีส้มนี่มา
มา โอ้
ครับ
ตัวนี้เป็นตัวส่งหญ้าขึ้นไป
ครับ
เห็นไหมครับตัวกลไกตัวนี้กับตัวมอเตอร์ตัวเครื่องตัวนี้คือเขาคิดค้นมาเอง
ครับ
โอ้บ่ได้ลอกเลียนแบบเลย
ครับ
บัดนี้โครงสร้างพวกนี้โครงสร้างพวกนี้เขาก็ออกแบบมาเองแม่นบ่โอ
แม่น
้
ก็มีอาจารย์เป็นที่ปรึกษาเป็นคนช่วยเฮ็ดนำ
อืมตัวนี้นี่ใส่ในใส่ในรูปแบบใดเนี่ยในการตัดหญ้า
ก็หญ้าแบบพื้นเรียบเรียบแหน่จักหน่อย ตัดให้
อ๋อ
วัว
พวกพวกพวกหญ้าสนามแม่นบ่
ครับประมาณนั้น
ที่เป็นพวกหญ้าใหญ่ได้บ่หญ้าตัวใหญ่ได้บ่
หญ้า ได้ครับได้ ตัดได้เหมือนกัน
อ๋อ
ขอขอแค่มันขอ
พวกต้นข้าวโพดได้บ่พวก แต่ข้าวโพดพวกหยังได้บ่
น่าจะได้อยู่ครับตัวนั้น
อืม
ขอแค่มันสูงกว่าสามนิ้วครับ
สูงกว่าสามนิ้วได้เลย
ครับ ได้เลย
อ๋อ
ตัดได้เลย
มื้อนี้ครับผมมื้อนี้มาเจอสิ่งประดิษฐ์ครับคนรุ่นใหม่ครับเพิ่นเขาเรียกว่าอะไรนะเครื่องตัดหญ้า
เครื่อง เอ๊ย เครื่องเกี่ยวหญ้าไร้มลพิษ
เครื่องเกี่ยวหญ้า
สำหรับเลี้ยงสัตว์ครับ
สำหรับเลี้ยงสัตว์แต่ว่าอย่างอื่นเฮ็ดได้บ่
ก็ได้ครับ ก็ตัดหญ้า
อืม
สนามก็ได้
ครับผมต้นทุนต้นทุนหลักๆเลยก็อยู่ที่สามหมื่น
ครับ
ครับผมวันบ่ได้แพงหยังเลยแพงนำลิขสิทธิ์
ครับ
โอ้แล้วที่นี่ถ้าแม่นเกษตรกรสิเอาไปใช้งานนำเนี่ยมันคุ้มบ่
ก็ถามถึงความคุ้มค่าก็คุ้มอยู่ เพราะว่าซื้อรอบเดียวเราบ่ได้เปลืองน้ำมันซื้ออีก
อืม
เวลาเราสิชาร์จเราก็ยามเช้าซี้
ครับ
เราสิไปเฮ็ดงานเราก็ยู้ออกไปตากแดดไว้
อืม
เสร็จปึ๊บยามแลงกลับมาเราก็เอาออกไปตัด
อืม
เอาให้วัวกิน
ครับผม
ก็บ่ยากครับ
ก็คือว่าก็
ชาร์จเต็มรอบหนึ่งก็ใช้ได้สองชั่วโมง สองสองชั่วโมงนี่ก็ตัดได้หลายเติบแล้วครับ
สุ อืม สมมุติว่าอ้ายสนใจอ้ายอยากสิได้จั่งซี้น้องประกอบให้อ้ายได้บ่
ก็เพิ่นก็
เออ
ประมาณต้นทุนให้ก็รวมค่าแรงให้ก็ประมาณสี่หมื่น
สี่หมื่น สี่หมื่นเท่าใดสี่หมื่นถ้วน
สี่หมื่นหนึ่ง
สี่หมื่น
ครับ
นะครับสี่หมื่นเลยแหละแม่นบ่ครับพี่น้องเอาผู้ใดอยากได้เด้อนี่เป็นเครื่องตัดหญ้านะครับผมเครื่องตัดหญ้าแบบไร้มลพิษบ่ได้ใส่น้ำมันนะครับใช้แสงโซลาร์เซลล์ในการขับเคลื่อน
ครับ ครับผม
นะครับอันนี้ก็สิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่นะครับน้องมาจากโน่นดินแดงเนาะนะครับเป็นเกษตรเอ่อเป็นเยาวชนนี่แหละเป็นเกษตรกรคนรุ่นใหม่ที่จบออกไปแล้วสิไปเป็นแรงขับเคลื่อนนะครับพี่น้องครับอันนี้ก็เป็นอันนี้แนวคิดจากน้องเองเลยแม่นบ่ครับแต่ว่ามีผู้ที่คอยปรึกษาอย่างเดียวแต่ว่าต่อไปเนาะอันแนะนำเนาะถ้าต่อไปเนี่ยมันมันอันนี้เขาต้องอยู่แม่นบ่
ครับผม ครับผม แม่น แม่น ต่อไปก็มี
เออ
มีโครงการจะเฮ็ดมอเตอร์ใส่ล้ออยู่ก็คือเพิ่งเริ่มคิดค้นครับเพิ่งเริ่มคิดค้นหว่างบ่ใด
อ๋อ ครับ อืมแต่ว่าสิต่อยอดจากอันนี้ขึ้นไปอีกบ่
แม่น แม่น ต่อละ ต่อยอดแน่นอน
นอกจากใส่มอเตอร์ล้อแล้วเฮ็ดจั่งใดอีก
ก็
คิดว่า
ก็สิเฮ็ด ไอ้ อาจจะเฮ็ดเป็นบังคับมือ เรานั่งอยู่ในร่มพู้น ให้รถมันตัดเอง
โอ้ โอ
เราบ่ต้อง
้ใส่ใส่โทรศัพท์ในการ control เลย
แม่น
โอ้อ้ายอยากเห็นอ้ายอยากเห็น
ใช้รีโมตคอนโทรลเลย
เออ
นั่งอยู่ในร่มสบายเลย
เอาดีดีดี เออโอ้หวังว่าอนาคตอ้ายสิได้เห็นน้องเฮ็ดจังซั่นเด้อ
ครับผม
นะครับเดี๋ยวหวังว่าถ้าแม่นอ้ายเห็นอ้ายสินำไปถ่ายนะครับให้พี่น้องได้เบิ่งแต่ว่ามื้อนี้มาเห็นครับมันแจ๋วอีหลีครับพี่น้องครับ
ครับ
แจ๋วบ่แจ๋วพี่น้องเบิ่งนะครับผมโอ้อันนี้เขาแพงแค่ลิขสิทธิ์นี่ล่ะถ้าแม่นลิขสิทธิ์บ่ได้ซื้อลิขสิทธิ์เขานี่มันจะถือกว่านี้นะครับแต่ว่าต่อไปเนาะถ้าน้องจะคิดค้นหรือน้องจะเฮ็ดอันใดเนี่ยอ้ายแนะนำว่าอยากให้เป็นต้นแบบของน้องดีกว่า
ครับ ครับ
นะครับอันนี้บ่ได้อ้ายบ่ได้ว่าดอกว่าสิมันมันมันบ่ดีแต่ว่าต่อไปเนี่ยถ้าน้องคิดค้นอันใดได้อีกอยากให้น้องเอาสิ่งที่เป็นตัวเฮาเลยเพราะอย่างว่าตีเวลาเฮาเสียไปขายหรือจำหน่ายเนี่ยต้นทุนมันสูงนะครับเกษตรกรบางคนเพิ่นบ่ได้เลี้ยงงัวเป็นฟาร์มนะครับบางคนเพิ่นเลี้ยงงัวเป็นฟาร์มเพิ่นอาจจะเอาไปใช้งานต่อได้แต่ว่าอันนี้เพิ่นอาจจะเลี้ยงบ่ได้หลายตัวนะครับแต่ว่าถ้าเขาซื้อตัวนี้ไปมันก็ต้นทุนสูงนะครับอันนี้ก็ถือว่าดีแล้วนะครับดีนอกที่เอาไปต่อยอดอีกก็คือเอาไปใส่มอเตอร์นะครับแล้วก็ไปขับเคลื่อนอีกนะครับโอ้เป็นไงน้องสิ่งประดิษฐ์เฮาจากที่เฮ็ดแล้วคุ้มค่านะครับคุ้มค่าเนาะ
แม่น ครับ เลี้ยงสามสี่ตัว ครับ
นะครับอันนี้ได้ไปใช้งานในวิไลอีหลีบ่
ใช้ได้จริงครับ
อืม
ลอง
ชุมชนเอาไปไปชุมชน
ชุมชนยังไม่ได้ลองครับ แค่ลองตัดอยู่ในวิไลครับ
อ๋อ
เพราะว่ายัง เพราะว่าเพิ่งเริ่มทำ เพิ่งเริ่มทำก็แค่ทดลองตัดในวิไลเราเฉยเฉย
อืม ครับผม
ยังบ่ได้เอาไปไดไกล
โอ้ครับผมก็ถือว่าอันนี้เป็นทดลองแล้วนะครับใช้งานได้จริง
ครับ ใช้งานได้จริง
นะครับและการชาร์จแบตได้จริง
ตัด ครับ
นะครับโดนมันไหนแบต
ก็แบตก็ถ้าชาร์จเต็มก็ใช้ได้ชั่วโมงหนึ่ง
จากไร ครับ
เอ๊ย สองชั่วโมงครับ เว้าผิด
สองชั่วโมงเขาเคยเขาเคยเอาไปทดลองกับกับกับไปเกี่ยวหญ้าในไรไปใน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 ไอในป่าไป
ครับสองชั่วโมง ก็เอาไปทดลองแล้วครับ
ตอนไรประมาณจักชั่วโมง
ก็มัน บ่มั่นใจครับตัวนี้
อืม
เพราะว่า
แต่ว่าตัวว่าแต่ว่าตัวนี้นี่เวลาเขาไปใส่งานเนี่ยมันสิบดให้เลยแม่นบ่
บ่ครับ บ่ มันก็บ่ได้บด มันแค่ตัดขึ้นมา
อ๋อตัดขึ้นมานะครับตัดขึ้นมาจากพื้นนะครับแล้วก็เอามาใส่นี่นะครับ
ครับ ครับใส่ไว้ในรถ
บัดนี้เวลาเขาเสียไปเขาเฮ็ดไงครับบัดนี้ครับ
เวลาเราสิเอาไปให้งัวเราก็ถอดตัวด้ามจับ
อ๋อถอดตัวดำจับออกเลย
ครับ
นะครับบัดที่นี่แล้วก็เปิดประตู
ครับ
โอ้ครับผมสุดยอดเลยแล้วก็ดำลงบ่ครับบัดนี้
จะด้ามลงหรือจะหาไม้มาเขี่ยออกก็ได้
โอ้ครับผมสุดยอดเลยผู้ใดที่ปลูกข้าวโพดเนาะนะครับมีต่อมีมีต่อสร้างก็สามารถเอาตัวนี้ไปเก็บเกี่ยวต่อสร้างข้าวโพดได้เลย
ครับ แม่นครับ แม่นต่อ
นะครับแต่ว่าต้นสูงก็ได้เห็นบ่
แม่น สูงก็ได้ ต่ำก็ได้
โอ้สุดยอดเลย
มันปรับออกหมดครับ
นะครับสุดยอดเลยแต่ว่าต้นทุนสูงจักหน่อยเนาะถ้าน้องถ้าผู้ใดอยากได้นะครับต้นทุนนี่อยู่ที่ประมาณสี่หมื่นรวมค่าแรงแล้ว
ครับ
นะครับอันนี้เป็นสิ่งประดิษฐ์จากหน่วยโน่นดินแดงครับพี่น้องครับเอาสมมติว่าพี่น้องเบิ่งอยู่นะครับอยากไปเรียนโน่นดินแดงเฮ็ดจังไดสิได้ไปเรียนครับ
ก็บ่ยากครับ ก็แค่เข้ามาสมัครอยู่อันนี้เลย
อืม
ตอนเขาเปิดรับสมัคร
มันดีบ่เรียนเกษตร
ดีครับ มันสบาย มันแบบว่าหางานง่ายกว่า
อืม อืม
ครับ ถ้าเรียนสายสามัญอาจจะหางานยากแหน่
ครับ
เรามาเรียนสายอาชีพเราได้ประสบการณ์นำ
ถือว่าสุดยอดเลย
แม่นครับ
นะครับมาเรียนพร้อมได้ทดลองพร้อม
ได้ประสบการณ์พร้อม
ได้ประสบการณ์พร้อมนะครับสิ่งพวกนี้คิดว่าเฮ็ดแล้วได้ประสบการณ์แล้วสิเอาไปต่อยอดที่อยู่บ้านบ่
มีโอกาสก็จะเอาไปทำอยู่ครับ
โอ้ครับผมโอเคอ่าน้องมีสองท่านในการติดต่อบ่
ก็
เอาเบอร์น้องก็ได้
เพจ เพจวิไลก็ได้ครับ
เอาเพจวิไลอ่ะเพจวิไล
วิทยาลัยการอาชีพโนนดินแดงครับ
ครับวิทยาลัยการอาชีพโนนดินแดงเนาะ
ครับผม
นะครับสิ่งประดิษฐ์คนรุ่นใหม่น้องซื้อหยังครับแนะนำไหมครับผม
ผมสิทธิพงษ์ อิ่มสะอาดครับ ชื่อเล่นชื่อก๊อฟครับ
ซื้อเดชซื้อกอบนะครับเนาะอันนี้เป็นสิ่งประดิษฐ์นะครับคนรุ่นใหม่นะครับอ่าเดี๋ยวซื้อซื้อกระสีกระเจ้ามาแต่ว่าบางอย่างก็ได้ประดิษฐ์เอาเอง
ครับผม ครับ
นะครับเนาะเอาขอเป็นกำลังใจให้น้องพัฒนาเทคโนโลยีหรือนวัตกรรมต่อไปนะครับเนาะสำหรับมื้อนี้เอกเกษตรสดชื่นครับมื้อนี้มาเป็นกำลังใจให้ครับน้องๆนะครับในการแข่งขันวิชาการหอขอโทษระดับภาคนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับวันที่
ครับผม
ยี่สิบ ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ ครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ขอบคุณน้องหลายๆครับผมมีอย่างอีกบ่
เท่านี้ล่ะครับ
เออว่ามีแล้วเนาะ
หมดแล้ว
อ่าโอเคครับขอบคุณครับ
ครับ